ไข่ผสมไข่ผสม จ้ะ โอ้ ได้แกงอยู่ นั่น ย่างไปย่างมาเห็นห้างมดแดงใหญ่พี่น้องเอ้ย สวัสดีค่ะ สวัสดีพ่อแม่พี่น้องค่ะ กลับมาพบพ้อกับช่องสาวนางพาลุยอีกแล้วค่ะ มาหาเลาะเบิ่งไข่มดแดงค่ะพี่น้อง หากินยากแน่มื้อนี้ กลับมาลุ้นเบิ่งกับสาวนางเบิ่งค่ะ ว่าสาวนางสิหมานบ่มื้อนี้ หากินชั้นสูงเฮาสิเป็นจั่งใด ลุ้นนำกันเลยค่ะ ฮังแรกแหกหมานมาแล้วพี่น้อง ฮังแรกก็ถือว่าหมานอยู่จ้า ลุ้นเบิ่งนำกันอีกจ้ะ มา ยับ เปลี่ยนหม่องเด้อพี่น้องบัดนี้ ยับมาอีกจักหน่อย หม่องได้ไข่มดแดงมาหั่นก็ได้ละละหน่อยหนึ่ง พอได้กินละล่ะ แต่ว่าสิหาเพิ่มอีกจักหน่อย กินอีหยัง
ผักบัว ต้องเอาในหนองมันหั่น
ไม่พอหน่อไม้แล้งแล้วพี่น้อง ไม้ไล่
เอาไปร่วมกันกับอันนี้
เอาไป เก็บไป
หัก
<laughs> แปลอยู่หน้าเฮานำ ใส่กันพอได้แกงใส่ไข่มดแดง
หน่อไม้แล้ง
<laughs> หน่อไม้แล้ง หน่อไม้น้อย ไป สะสมไปเรื่อยๆ
ไป
เอาสู่อย่างล่ะพี่น้อง พออันไหนก็เอา
เบิ่งมดแดง
แนวมันกินได้
เป็นตาเย็นเนาะ
เป็นตาเย็นแท้
โอ้ เป็นตาเย็นคักเลย
หลายซ้ำ
หลายเนาะ
ดำทั้งดอน
สีขาวก็มี โอ้ย สีอันเพื่อนยังกะกล้วยเผือก
กล้วยดอน ออกจากป่ามาแล้วเด้อบัดนี้น้อง แดดฮ้อนโพด สู้บ่ไหว มาเข้าสวนเจ้าของบัดนี้ เราหาเบิ่งหน่อไม้ไปแกง หาเบิ่งหน่อไม้ไปแกงกินสวยก่อน
ฮ้อนโพด
สู้แดดบ่ไหว หาฮังมดแดงก็บ่ค่อยมี เข้าสวนหาเลาะเบิ่งหน่อไม้ไปแกง กินฮ้อนๆ แกงใส่ไข่มดแดง ทางเข้าสวน
ตัดไม่มั่ว
หญ้าก็เริ่มโป่งแน่ล่ะ
ฝนตกแล้ว
ฝนตกฝนมาโอ้แหนงหน่อไม้น้อยก็หลายอยู่
ตั้งแต่มาทำความสะอาด
หาก็แหนงมันไปแกงนำ เลาะเบิ่งหน่อไม้ใส่เจ้าว่ากอใดมันมีหน่อ
พอได้ พออยู่
กอนี้มีแต่แหนงน้อยบ่ นี่เด้ตัวนี้ก็พอได้อยู่นี่ นี่ เอาได้อยู่นี่ นี่เอาแหนงมันไปแกงพี่น้อง นี่กอนี่ก็สิพอได้เล่มได้หลายเติบอยู่นี่
บ่ได้แกงบ่คือ
น่าจะได้อยู่ หาเบิ่งกอนั่นกอแน่กอนี้แน่ก็สิแม่นสิพอได้อยู่บ่ เอาแหนงมันนี่แล้วไปแกงก็แซ่บคือกันล่ะ
เอาใส่ถุง
พอมีหนอหลักเสียงอยู่นี่บ่
บ่อยู่กองในกองตั้งใน
เด้ เอานี่พอได้อยู่ในนอนี่เนาะ
เออ
โอ้ยกล้วยก็เหี่ยวหมดล่ะ กล้วยก็เหี่ยวหมดแล้วกล้วยแล้งกล้วยแล้ง
เออนี่มาปลูกไว้ปลูกแล้วนี่ นี่
อุ้ยต้นปาล์มหลายนี่เห็นบ่นี่
เนี่ย ผักไอ้ ผักอีนุ่นผักสาบนี่ มาปลูกไว้
ยอด
กำลังปลูก
กำลังปลูก
ว่าแม่นมันตายบ่แม่น
นี่แหนงนี่ก็ได้นี่หาก็โลดนี่ พอแกงได้เอาเลยนี่ แกงขึ้นมาก็ฮ้อนๆน่ะแซ่บโพดตัว
นอนอยู่ทางกิน
ทางใด
ทางไหน
โอ้ พามันคือลากยาวกว่านั่น
ยังว่า
เฮาบ่ได้เข้ามาจักมื้อละหึ พาดหน่อไม้รากยาวพี่น้องเบิ่ง บ่ว่ามันสิมีหน่อแล้วเนาะ
เดี๋ยวจะเอาเครื่องมาตัดดอก ว่าสิมาหากบ่ได้มาจักเที่ย ว่าง นี่คือนี่จ้ะนี่เด้
จ้ะ โอ้ ได้แกงอยู่ นั่น
ตัวใด มันบ่ใหญ่
ได้อยู่เด้
เดี๋ยวตัดเอาเนาะ
ไม่ก็เอาไปเต็มไป
เอาเลยตีนอน
เอาบ่เอาเฮาสิได้พอแกงบ่
มีอีกบ่
เอาเบิ่งมันหลับมีอีกบ่
อันนี้เลยดิ
เอาเลย
เนาะ พอดี
ไปเบิ่ง เออ โอ้ ตะแกงแซ่บ มันสิเกาโลดเปียง เห็นไหม เดี๋ยว บักมีหนออยู่บ่ สิก็แกงได้คือกันล่ะพี่น้อง
เอาบ่จังซี่
เอาหมด มาได้แกง เอาไปเลยนะ นี่จักอันหนึ่ง
นี่คุณจังซี่นั่งขอน
เออ นะ นั่น ยามนี่แกงแซ่บแท้เด้ ยามเด้มาเอาสิแกงแซ่บแท้เด้ <laughs> นั่นแล้ว โอ้ แมงมันนั่นก็เอาโลดไปหยังน่ะ พุ่นทั้งพุ่นสองสามอันสิไปได้อยู่
น้อยบ่
นั่น
พอแกงแต่ส่วน
เล่นไปเล่นมาได้แกงเลยเด้บัดนี้
เด้อ นั่น
นั่น เห็นบ่ เอา ไข่มดแดงก็ได้ หน่อไม้ก็ได้ เอา เอาทิ้งให้หยังตัวนั้น
โอ้
ฟันมันหั่นแหม มา
ไง
เฮ้ย ข้อยสิไปปอกเอา ยำกินทั้งหน่อ ฮะ ตัว
พอแกง
แกงจอย เห็นบ่นั่น แกงน้ำยานางข้นๆ
เอาถือเอา โอ้ นี่นอนนี่เด้อ
ไหน
เอาไปจะเอากันนะ
ไหน
นี่
เอาไปโลด มันบ่พอแกง
นั่นไง
เออ
เอาอยู่บ่
มันมีแม่อยู่ เอาเลย ทำไมปาง เอาซ้ำนี่ละ เอาโลด เอาโลด ตื่มกัน หาแซ่บปะสิบ่อิ่ม โอ้ย พี่น้อง แกงแซ่บ แกงแซ่บนะ
เอาบ่นี่
เอามา เอาหมดเลย แล้วแต่เป็นหน่อเอาเลย เออ มา แกงได้ ย่างไปย่างมาเห็นฮังมดแดงใหญ่พี่น้องเอ้ย พุ่น พุ่น ฮังมดแดงใหญ่ พุ่นน่ะ เดี๋ยวสาวนางไปเอาอุปกรณ์มาแหย่ก่อน ฮังมดแดงใหญ่อยู่ในสวนเจ้าของ
ปาด ไม้นะ ยาวไปนี่สิถึงบ่ล่ะ ขนาดว่ายาวแล้วเดี๋ยวนี้
สิถึงบ่ฮะ โอ้ย บ่แม่นสิถึงอยู่บ่
มันสิถึงอยู่ติ
มีสิทธิ์อยู่เด้นี่ เดี๋ยวเด้อ
จิตอยู่
บ่ทันได้แหย่เลยกัดเหรอ
มันสิกินเนาะ
โอ้ย ยาก มันมีกับพากันอยากอยู่เนาะ
โอ้ย อาหารชั้นสูง
อาหารชั้นสูง
ถึง
เออ โอ้ย สบายมาก
โอ้ สบายเลยนั่น
โอ้ย แต่ว่าสิปวดแขนเด้อ ปวดข้อเด้อ คนแหย่นี่เด้อ
เบิ่งนี่ นี่คนแหย่ อู้ด ไม้เพิ่น พู้น โอ้ เออ นั่น เอา แหย่เบิ่ง
อยู่ทางมันบ่น บ่เห็นเด้นี่
บ่เห็นดอก มันไกล เออ เอา แหย่เบิ่ง โอ้ โอ้ ยืนบ่ได้เด้อแถวนี้ ไอ้ มดกัด พู้น พู้น สวิงอยู่เทิงๆ แนมก็บ่เห็น
มันอยู่สูง
เออ นั่นละ แหย่โลด มันบ่ได้เอียงพอปานใดเด้ มันตั้งแสแลอยู่
มันอยู่สั้นโพด
เออ สั้นเกินไป สุดไม้พอดีเลย
สุดไม้พอดี แต่ว่าห้างเทิงนั้นบ่ได้ดอก
เออ
ตกลงมาใส่คน
ไข่อยู่เด้อล่ะ ไข่ใหญ่เด้อน่ะ
ไข่ ไข่
ตกปุกปิกปุกปิกอยู่
ตัวนี้มันไข่ประจำละตัวนี้
เออ
โอ้ย ตัว แต่ว่าสิเหี่ยออกข้างนอกหลายกว่า
เออ ได้ห้างนั่นกับห้างล่างนี่ก่อนละ
อ้าย ปวดคอ ทางนี้ เอาทางนี้ เอามาสองลานก่อน แม่นบ่ล่ะ ทางนี้คือบ่เห็นหุง
ปาด ไอ้ตัวนี้ นี่ลงมานี่ ลงมานี่ นี่ลงมายืนทางใต้นี่
ไปเด้อ
ปาด ทางบักใหญ่เด้อ ห้ามเฮ็ดเหี่ยเด้อ
สิไข่บ่นี่
ห้ามเฮ็ดเหี่ยเด้อ ท่านได้แตกเด้อ ไข่แหม
ทางบ่ทันได้แตกเลย
เอา โอ้ ไข่นั่น คือสิเสียบถืกหม่องมันบ่
เอาอวยลงไปล่างก่อน
เออ อวยลงไปล่างแล้วก็เอาไม้ลงต่ำๆ
ทางมันคือเฮ็ดดีแท้ คือบ่เนาะ เป็นแดงไหม ไม้คือเป็นอ่อนๆ หม่องปลายมัน
มันบ่เป็นตั้งขึ้นซื่อๆ ดอก
เอาลงแบบใดบัดนี้
วางลงไปช่องว่างนั่น วางลงไปช่องว่างเลย ยาวโพดไม้ก็ได้
ไม้ยาวโพด ไม้กับคนบ่สมกันเลย
วางบิบลงไปที่นั่นแหละ
ลงแบบใดบัดนี้
เออ ลงกันละ เออ บึบ
บึบ
เบิ่งเบิ่งบัดนี้ ไปจังใดจังสิบ่กัด
เราก็ทำสำเร็จ บ่เห็นดอกมันน่ะเทใส่ถาด คันเห็นดอกจังซี่
ไข่เล็กไข่น้อย ไปเทใส่ถาด มาเทเบิ่งบัดนี้ เทอยู่รอต้นยางนี่ล่ะ ให้มันได้ขึ้นต้นยาง แล้วจะได้มาสอยอีก
นี่เป็นไข่น้อย ไข่ใหญ่ ไข่ผสม ไข่ผสม
ไข่น้อย
ไข่ใหญ่ก็มี ผสมกัน กำลังสิใหญ่
มันมีไอ้ โอ้ย ว่ามันแม่เป้ง
เป็นอีหยัง
แม่เป้งก็มี
มีหลายชนิดเลย
เออ ไข่น้อย ไข่น้อยหลายกว่าไข่ใหญ่ คนแย่ดูโพดบ่ มันใหญ่บ่ทัน
แม่มันไต่ออกก่อนจักหน่อย
ไต่ออกมันขึ้นต้นยางเขานี่
มันขึ้นต้นยางเขา ไปให้ทางอีกเด้อ ทางใน
หลายเติบอยู่
เออ อยู่ในสวนเฮานี่แหละ
โอ้ ใส่ต้มปลาเนาะ จังซี่เนาะ
แม่น
บ่ต้องเอาแม่ออกหลาย
ต้มปลาค่อใหญ่เนาะ โอ้ ไปเอาปลาค่อใหญ่อยู่ในโอ่งมาต้มเฮา เนี่ย
แต่ว่าบ่อยากกินว่ะปลา อยากกินแกงหน่อไม้ กินแกงหน่อไม้ก่อนเนาะมื้อนี้ นั่นต้องเอาปลามาต้ม
ปลากะค้างเต็มโอ่งอยู่ เนี่ย
เออ หลายอยู่ นี่ ขึ้นไปนี่ละ ให้มันขึ้นไปเทิงต้นยาง ยางพารา บ่ได้กรีดดอก ปลูกไว้เบิ่ง ไว้เป็นฮ่ม ไป เก็บเอาก็ได้กลับบ้านเฮา
มาเบิ่งแนวสาวนางได้พี่น้องมื้อนี้ หาอยู่หากินหมานหยังแหน่มื้อนี้ มาเบิ่งบัดนี้ นี่ ไข่มดแดง
ได้หลายบ่นี่นะ
นะ หลายพอได้กินอยู่ นี่พี่น้อง เริ่มสิเป็นเป้งแล้ว อันนี้ก็มาเข้าสวน ก็ได้หน่อไม้อีกพี่น้อง หน่อไม้แล้ง หลักมีหน่อเสยนี่ พอได้แกงอยู่จ้า นี่ สิไปแกงกินฮ้อนๆ แกงใส่กันเลย ไข่มดแดงกับหน่อไม้ สดฮ้อนๆ แซ่บๆ ไปพี่น้อง สำหรับคลิปนี้ก็ลาพี่ลาน้องก่อนจ้า สวัสดีจ้า พ้อกันใหม่คลิปหน้าจ้า